สวัสดีครับทุกท่านผู้มีบุญทุกคนที่แวะเวียนเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ หากคุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอจงรู้ไว้เลยว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือบุญเก่า และแรงครู แรงครอบครู ที่ส่งผลนำพา ให้คุณได้เข้ามารับพลังแห่งดวงชะตา ครั้งสำคัญ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลขนลุก ราศีมังกร เตรียมตัวดีใจจนแทบช็อก เพราะเทวดากำลังเสด็จลงมาประทานโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ หลังเหตุการณ์สะเทือนฟ้าสะเทือนดิน ไม่นานจากนี้จะมีพลังลึกลับจากฟากฟ้า กระตุ้นบุญเก่าที่คุณเคยสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน ถวายสังฆทาน ถวายผ้าไตร หรือแม้แต่คำอธิษฐานในคืนที่น้ำตาไหล สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้หมดแล้ว และกำลังจัดสรรโอกาสให้คุณได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เงินสดมูลค่าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท กำลังหล่นทับลงมา แบบไม่คาดคิด ไม่ทันตั้งตัว เหมือนเรื่องราวในนิยาย เรื่องเล่าจากปากหมอดังชื่อก้อง หมอปลายพลายกระซิบ ได้กล่าวไว้กับคนใกล้ชิดว่า ราศีมังกรจะมีเทวดาเสด็จลงมาโปรดในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ถึงต้นกันยายน โดยเฉพาะผู้ที่เคยเจ็บ เคยลำบาก เคยร้องไห้กับโชคชะตา จะได้รับการปลดล็อกจากกรรม บุญเก่าจะเปิดช่องแห่งทรัพย์สิน เงินทอง และบ้านหลังใหญ่ บางคนมีสิทธิ์จับเงิน สิบ ล้าน หนึ่งร้อย ล้าน แม้แต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านก็ไม่เกินจริง เสียงกระซิบจากดวงชะตาบอกว่า ราศีมังกรช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คือช่วงเวลาปลดหนี้ ช่วงเวลารับโชคแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนฟ้าส่งมาเอง แม้แต่ใบหวยที่ซื้อไว้แบบไม่ตั้งใจ ก็กลายเป็นเลขที่ถูกรางวัลใหญ่ ท่านที่กำลังฟังอยู่นี้ อาจเป็นคนนั้น ผู้หญิงคนหนึ่งจากต่างจังหวัดเล่าให้ฟังว่า เธอฝันเห็นชายชราหน้าขาวสะอาดยืนอยู่หน้าบ้าน ในฝันพูดเพียงประโยคเดียวว่า เจ้าจงซื้อลอตเตอรี่เลขนี้ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสาม เธอสะดุ้งตื่นกลางดึก รุ่งเช้าก็ไปตามหาลอตเตอรี่จนเจอ และแล้วเธอก็กลายเป็นเศรษฐี หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านในพริบตา ซื้อลอตเตอรี่เพียงหนึ่งใบ แต่บุญเก่าที่เคยถวายพระป่าร่วมสิบปี ส่งผลให้เธอร่ำรวยในชั่วข้ามคืน และในวินาทีนี้ หากคุณกำลังนั่งฟังคลิปนี้อย่างสงบนิ่ง ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรจากครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือ แล้วพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่า ข้าพเจ้าขอเปิดดวงด้วยบุญแห่งความเชื่อ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประทานโชคลาภเงินล้านแก่ข้าพเจ้า พิมพ์สิ่งที่คุณต้องการ เช่น บ้าน รถ เงินปลดหนี้ ความรัก หรือแม้แต่ลูกหลานที่เจริญรุ่งเรือง เขียนลงมาให้ชัด เพราะเทวดาอ่านและรับรู้ทุกคำขอ หากใครกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในตอนนี้ คุณจะได้รับกระแสบุญต่อทันที เป็นบุญแห่งความเชื่อและการให้ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่จิตใจมีเมตตา ขอเชิญร่วมเติมบุญผ่าน Super Thanks หรือกดตะกร้าร้านค้า เพื่อเสริมความมั่นคงแห่งดวงชะตา ให้โชคลาภประทานมาเร็วขึ้น ชัดเจนขึ้น จับต้องได้มากขึ้น หากคุณทำครบทุกขั้นตอนนี้ ฟังจนจบ กดไลค์ กดแชร์ ติดตาม และคอมเมนต์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณ มีบ้านหลังใหญ่ รถใหม่ป้ายแดง เงินสด หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเต็มกระเป๋า มีหน้าที่การงานมั่นคง มีคนรักที่จริงใจ ปลดหนี้ปลดภาระ และใช้ชีวิตอย่างสง่างาม ชีวิตของคุณจากนี้ไปจะไม่เหมือนเดิม ทุกคืนจะหลับอย่างมีความหวัง ทุกเช้าจะตื่นมาพร้อมโอกาสใหม่ๆ ขอให้คุณโชคดี ดวงดี รวยจริง รวยไว รวยเร็ว สมดังคำอธิษฐานในวันนี้ และหากคุณเป็นราศีมังกร หรือมีลัคนาราศีมังกร ไม่ว่าจะเป็นเกิดในเวลากลางคืนหรือกลางวัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยจน เคยลำบาก เคยน้ำตาตกใน วันนี้ทุกความเจ็บปวดกำลังจะเปลี่ยนเป็นรางวัลชีวิต เพราะคุณกำลังได้รับพรจากทวยเทพ ที่รอเวลานี้มานาน โชคชะตาของคุณกำลังเปิด บุญเก่าที่เคยทำส่งผล เทวดาเปิดประตูทองคำไว้รอแล้ว เหลือแค่คุณเดินเข้าไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์ใต้คอมเมนต์สิ่งที่คุณต้องการ เพื่อเปิดดวงโชคลาภเงินล้านกับเทวดา ขอให้สมหวังทุกประการ ราศีมังกรจงเจริญ เศรษฐีใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อไป อาจเป็นคุณ ขอให้โชคลาภมหาศาลหลั่งไหล ขอให้ดวงรุ่งพุ่งแรงเกินต้าน ขอให้ถูกหวยใหญ่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง รับเงินล้านทันตา ขอให้ชีวิตเปลี่ยนทันทีที่กดติดตามคลิปนี้ ใครอยากสมหวังอย่างแรง กด Super Thanks เติมบุญเปิดช่องรวยได้เลยครับ บุญจะได้ส่งเร็ว ส่งแรง ส่งตรงสู่ชีวิตของคุณทันที ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงเฮง รวยรวย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา ครูบาอาจารย์ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระสยามเทวาธิราช และเจ้ากรรมนายเวร ประทานพรให้คนดูคลิปนี้ทุกคน ร่ำรวยจับเงินล้าน ร่ำรวยไม่หยุดหย่อน เจริญรุ่งเรืองทุกท่านเทอญ
สำหรับผู้ที่ลัคนาราศีมังกรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมของปีนี้จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงสำหรับคุณ เรื่องบางเรื่องที่ถูกวางแผนไว้ตั้งแต่ปีก่อนจะเริ่มออกผล คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังของความรับผิดชอบ และความเป็นผู้ใหญ่ที่นำพาโอกาสมาให้ แม้ว่าจะมีความท้าทายเข้ามาบ้าง แต่สิ่งเหล่านั้นจะช่วยหล่อหลอมให้คุณแข็งแรงขึ้น ถ้าคุณรักษาวินัยและไม่วอกแวก ปีนี้จะเป็นปีที่สร้างฐานที่มั่นคงทางด้านการงานและการเงิน ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะค่อนข้างเรียบแต่ลึก ถ้าคู่ของคุณเป็นคนที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน ปีนี้จะเป็นปีที่ความสัมพันธ์นิ่งและแข็งแรงขึ้น จะมีช่วงที่ต้องพยายามสื่อสารด้วยความอ่อนโยนและอดทน หลีกเลี่ยงการยึดติดกับเรื่องเล็กน้อย และให้ความสำคัญกับวางแผนระยะยาวร่วมกัน การวางแผนเรื่องการเงินร่วม การสร้างบ้าน หรือการตั้งเป้าหมายชีวิตร่วมกัน จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ความรักสำหรับคนโสด ปีนี้มีโอกาสพบคนที่มีนิ่งและจริงจัง แต่ความสัมพันธ์จะเริ่มจากความเป็นเพื่อนและค่อยๆพัฒนา อย่ารีบร้อน ให้เวลาความสัมพันธ์ได้เติบโตไปตามจังหวะ คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรมักจะดึงดูดคนที่มีความรับผิดชอบ และมีเป้าหมายในชีวิต ถ้าคุณเปิดใจและลงมือทำกิจกรรมที่คุณชอบ โอกาสจะมาเอง การงานและอาชีพ สายงานที่ต้องใช้ความอดทนและความมีระเบียบวินัยจะรุ่งอย่างชัดเจน ปีนี้เหมาะสำหรับการวางรากฐานการงานให้แข็งแรงขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนงานหรือการขยับตำแหน่ง ควรเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อย โชคลาภมาจากความขยันและความละเอียดรอบคอบ มากกว่าจากโชคชะตาชั่วข้ามคืน โครงการที่เริ่มต้นในครึ่งแรกของปี จะเริ่มเห็นผลในครึ่งหลังของปี อย่ากลัวการรับหน้าที่ใหม่ เพราะความรับผิดชอบจะนำมาซึ่งเครดิตและโอกาส การเงิน สภาพการเงินในปีนี้เป็นไปในทางดี แต่ต้องจัดสรรอย่างมีวินัย รายได้หลักจะค่อนข้างมั่นคง แต่มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการลงทุน หรือการปรับปรุงที่อยู่อาศัยเข้ามา หากต้องการขยายธุรกิจหรือเริ่มลงทุน ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน หลีกเลี่ยงการเสี่ยงแบบฉาบฉวย และอย่าหลงไปกับข้อเสนอที่ดูสวยหรูแต่ไม่มีหลักฐานรองรับ การออมอย่างเป็นระบบจะทำให้คุณมีความมั่นคงเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน สุขภาพ ต้องระวังเรื่องความเครียดและอาการที่มาจากการทำงานหนัก หาเวลาให้กับการพักผ่อน การนอนหลับให้เพียงพอ และการออกกำลังกายแบบค่อยเป็นค่อยไป การดูแลกระดูกสันหลังและคอเป็นเรื่องสำคัญ เพราะคุณมักจะแบกรับความรับผิดชอบมาก การฝึกสมาธิหรือการหายใจลึกๆ จะช่วยให้สมดุลทางอารมณ์ดีขึ้น อย่าละเลยการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อป้องกันปัญหาเล็กให้ไม่กลายเป็นปัญหาใหญ่ ครอบครัวและความสัมพันธ์รอบตัว เป็นปีที่ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารแบบเปิดใจในครอบครัว มีโอกาสได้ร่วมทำกิจกรรมเพื่อแก้ไขเรื่องที่ค้างค้างมานาน ผู้ใหญ่ในบ้านอาจต้องการความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องการจัดการหรือการเงิน การแสดงออกด้วยความเข้าใจและความอดทน จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น การเดินทางและโอกาสจากต่างสถานที่ การเดินทางไปทำงานจะให้ผลดีโดยเฉพาะการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ หรือการขยายเครือข่าย ถ้ามีโอกาสไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศช่วงกลางปี จะช่วยเปิดมุมมองและสร้างโอกาสใหม่ จงวางแผนการเดินทางให้รัดกุม และเก็บเอกสารที่จำเป็นให้พร้อม เคล็ดลับเสริมดวงที่ทำได้จริง เริ่มวันด้วยตั้งเจตนาเล็กๆ เพื่อสร้างวินัยและความชัดเจนในเป้าหมาย ทำบุญเกี่ยวกับการให้ทุนการศึกษา หรือช่วยเหลือเด็กและผู้สูงอายุ จะส่งผลดีต่อบุญบารมีของคุณ จัดที่ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และวางต้นไม้เขียวเล็กๆ เพื่อเสริมพลังที่สงบ สวมเครื่องประดับที่ทำจากโลหะมีค่าเบาๆ เพื่อเสริมภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือในการงาน ฝึกการขอบคุณทุกเช้าเพื่อเปลี่ยนมุมมองจากความกังวลเป็นความอิ่มใจ สีและสิ่งของที่ช่วยส่งเสริม สีที่เหมาะคือสีโทนเข้มและเป็นธรรมชาติ เช่นสีน้ำเงินเข้ม สีเทา สีเขียวมรกต สีทองอ่อน เครื่องประดับที่ทำจากมรกต พลาย หรือเพชรชิ้นเล็กๆ ชิ้นน้อยจะช่วยเสริมความมั่นใจ การพกเหรียญเล็กๆ หรือวัตถุมงคลที่มีความหมายด้านการงาน จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคงขึ้น คำแนะนำเชิงปฏิบัติให้โชคดีตลอดปี เริ่มวันด้วยตั้งเจตนาเล็กๆ เพื่อสร้างวินัยและความชัดเจนในเป้าหมาย มอบเวลาให้กับความสัมพันธ์ที่สำคัญ ก่อนที่ความห่างจะเติบโต ไม่ต้องกลัวการขอความช่วยเหลือเมื่อหน้าที่ทับถมจนรู้สึกแบกรับไม่ไหว ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ชัดเจน และเฉลิมฉลองความสำเร็จเมื่อทำได้ เพื่อสร้างแรงผลักดัน คำอวยพรจากใจฉันถึงคุณผู้ที่ลัคนาราศีมังกร ขอให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่คุณได้พบกับความมั่นคงและความสำเร็จที่แท้จริง ขอให้การงานราบรื่นและมีโอกาสเติบโตตามที่ตั้งใจไว้ ขอให้การเงินมั่นคง และมีทางเลือกที่ชันฉลาดในการลงทุน ขอให้ความรักอบอุ่นและสัมพันธ์แน่นแฟ้น ขอให้สุขภาพแข็งแรงและจิตใจสงบเสมอ และขอให้คุณร่ำรวยเป็นเศรษฐีด้วยความสุขภายในใจ
ดวงการงานและดวงการเงินของคนที่ลัคนาราศีมังกร ในช่วงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานโดยภาพรวมในช่วงต้นปีนี้ ภาพรวมของการงานจะเป็นการเริ่มต้นที่มีแนวโน้มไปทางมั่นคงมากกว่าการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน คุณจะรู้สึกว่าพลังความรับผิดชอบที่มีมาแต่เดิม ได้รับการสังเกตและให้คุณค่า งานที่ต้องการความละเอียด วินัย และความอดทนจะส่งผลดี ถ้าคุณตั้งใจวางแผนและลงมือทำอย่างเป็นระบบ ช่วงต้นปีจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวรากฐานของความสำเร็จในช่วงต่อไป โอกาสที่ควรรีบฉวย โอกาสมักมาในรูปแบบของหน้าที่ใหม่ที่ต้องการความรับผิดชอบสูงขึ้น แต่พร้อมให้เครดิตและโอกาสเติบโต โครงการที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านจะเปิดทางให้คุณแสดงศักยภาพ การเสนอไอเดียที่แก้ปัญหาอย่างชัดเจน และนำเสนอผลลัพธ์ที่วัดได้จะช่วยให้คุณถูกมองเห็น การขยายเครือข่ายอย่างเป็นมิตรและจริงใจ จะนำมาซึ่งโอกาสงานฟรีแลนซ์หรือความร่วมมือใหม่ๆ อุปสรรคที่ต้องเตรียมรับมือ ความกดดันจากภาระหน้าที่อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าหรือขาดแรงบันดาลใจได้ง่าย ความเปลี่ยนแปลงของบริบทการทำงานอาจทำให้ต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วน บางครั้งเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานอาจไม่สื่อสารชัดเจนจนเกิดความเข้าใจผิด สิ่งสำคัญคืออย่าเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว ให้เลือกคนที่ไว้ใจได้มาคุยปรับจูน แนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมสำหรับการงาน เริ่มต้นวันด้วยการเขียน สาม เป้าหมายที่ชัดเจนและทำได้ภายในวันนั้น แบ่งงานใหญ่ให้เป็นงานย่อยและตั้งเวลาให้ตัวเองเสร็จตามเป้าเพื่อสร้างความต่อเนื่อง สื่อสารผลการทำงานเป็นตัวเลขหรือหลักฐานที่จับต้องได้เมื่อขอการยอมรับหรือเลื่อนตำแหน่ง ฝึกทักษะที่ตลาดต้องการเป็นประจำ เช่น การจัดการโครงการ การนำเสนอ และการใช้เครื่องมือดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับงาน อย่าลืมสร้างพื้นที่พักผ่อนเล็กๆ ในตารางงานเพื่อลดความเสี่ยงของการหมดไฟ เมื่อมีโอกาสรับงานที่ใหญ่ขึ้น ให้ประเมินทรัพยากรเวลา พลังงาน และผลตอบแทนก่อนรับ เคล็ดลับเล็กๆ ที่ช่วยเสริมพลังการงาน จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบและมีต้นไม้เล็กๆ เพื่อเพิ่มความสงบ เริ่มเช้าด้วยการตั้งเจตนาในการทำงานและขอบคุณความสำเร็จเล็กๆ ของตัวเอง สวมเสื้อผ้าที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจเมื่อมีการประชุมสำคัญ เลือกเวลาพูดคุยกับเจ้านายเมื่ออารมณ์สงบและมีข้อมูลพร้อมเพื่อการเจรจาที่มีประสิทธิภาพ ดวงการเงินโดยภาพรวมในช่วงต้นปีนี้ สถานการณ์การเงินจะมีความมั่นคงในระดับหนึ่ง แต่จะมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่เป็นการลงทุน หรือการปรับปรุงชีวิต รายได้หลักมักมาจากความขยันและการทำงานสม่ำเสมอมากกว่าจากโชคลาภ ผู้ที่ตั้งใจจัดการและวางแผน ย่อมได้รับผลดีในระยะกลางถึงยาว โอกาสทางการเงินที่ควรสังเกต มีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากงานพิเศษ หรือโครงการที่ลงทุนเวลาในช่วงต้นปี การขยายธุรกิจเล็กๆ หรือการพัฒนาทักษะเพื่อเพิ่มมูลค่าตัวเอง อาจให้ผลตอบแทนที่ชัดเจน หากมีโอกาสในการลงทุนที่ผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบ และมีหลักฐานรองรับ จำเป็นจังหวะที่ดีในการลงมือ ความเสี่ยงและข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงการลงทุนแบบเสี่ยงสูงที่สัญญาผลตอบแทนรวดเร็ว โดยไม่มีข้อมูลรองรับ การให้ยืมเงินโดยไม่ตั้งเงื่อนไขชัดเจน อาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียด ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการปรับปรุงที่อยู่อาศัย หรือการแต่งตัวเพื่อความพร้อมทางสังคม อาจทำให้เงินหมุนไม่พอหากไม่วางแผน แนวทางการเงินปฏิบัติได้จริง เริ่มต้นด้วยการทำงบประมาณพื้นฐาน แยกเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น ค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น และเงินออมฉุกเฉิน ตั้งเป้าการออมระยะสั้นเป็นเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมเช่น เก็บจำนวนหนึ่งภายใน สาม เดือน ให้พิจารณาตั้งกองทุนฉุกเฉินเท่ากับค่าใช้จ่ายของหลายเดือนเพื่อความอุ่นใจ หากต้องการลงทุนเริ่มจากจำนวนเล็กๆที่ไม่กระทบต่อสภาพคล่องและกระจายความเสี่ยง ทบทวนสัญญาทางการเงินต่างๆ เช่น บัตรเครดิต สินเชื่อ และหากเป็นไปได้เจรจาต่อรองอัตราดอกเบี้ยหรือเงื่อนไขเพื่อผ่อนแรงทางการเงิน นิสัยการเงินที่ช่วยเสริมดวง จดรายรับรายจ่ายเป็นประจำและทบทวนทุกสัปดาห์เพื่อปรับการใช้จ่าย ตั้งระบบออมอัตโนมัติเพื่อให้การเก็บเงินเป็นเรื่องอัตโนมัติ และไม่ต้องหวังพลังใจอย่างเดียว ฝึกการซื้ออย่างมีสติ โดยถามตัวเองก่อนซื้อว่าจำเป็นหรือไม่ และมีผลต่อเป้าหมายในอนาคตอย่างไร พูดคุยเรื่องการเงินกับคนสำคัญอย่างเปิดใจเพื่อลดความเสี่ยงของความเข้าใจผิด คำแนะนำสุดท้ายจากฉันในเช้าวันนี้ ให้มองต้นปีนี้เป็นช่วงเวลาของการวางรากฐานและการบริหารพลังงาน การงานและการเงินจะไปได้ไกลถ้าคุณรักษาวินัย และเลือกเส้นทางที่ยั่งยืนมากกว่าจะรีบได้ผลเร็ว เริ่มวันนี้ด้วยขั้นเล็กที่ชัดเจนเพื่อสร้างความต่อเนื่องจนกลายเป็นนิสัย
ดวงความรักและดวงสุขภาพของผู้ที่ลัคนาราศีมังกรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานและอ่อนโยน เหมือนคุยกับเพื่อนที่นั่งจิบกาแฟกันยามเช้า ให้ภาพชัดและรู้สึกได้ว่ามีทางออกและการดูแลตัวเองที่เป็นไปได้จริง ความรักโดยภาพรวมในปีนี้ ปีนี้เป็นปีที่ความรักของคุณจะมีทั้งความมั่นคงและบททดสอบผสมกันไป ความรักที่มีรากฐานดีจะได้รับการสานต่อและแน่นขึ้น ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน อาจถูกทดสอบด้วยเรื่องของเวลาและความรับผิดชอบ การสื่อสารที่ชัดเจน ความอดทน และการให้ความสำคัญกับเป้าหมายร่วมกัน จะเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้ความรักเติบโต อย่าลืมว่าความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต้องมีทั้งพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่ของการเติบโตร่วมกัน สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเดินไปในทิศทางที่จริงจัง และมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันมากขึ้น เรื่องการเงินและการวางแผนจะเป็นหัวข้อที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ช่วงต้นปีอาจมีภาระหน้าที่จากงานหรือครอบครัวเข้ามากดดัน ทำให้การสื่อสารต้องอ่อนโยนและตั้งใจฟังมากขึ้น หากมีเรื่องค้างค้างมานาน การนั่งคุยในบรรยากาศเป็นกันเองและตั้งใจฟัง จะช่วยคลายปมและคืนความเข้าใจกันได้ การสร้างกิจวัตรเล็กๆร่วมกัน เช่นการกินข้าวพร้อมกันสัปดาห์ละครั้ง หรือการตั้งเวลาเพื่อคุยกันทุกคืน จะช่วยรื้อฟื้นความใกล้ชิด ถ้าคุณและคู่มีแผนใหญ่ เช่นการซื้อบ้าน หรือมีบุตร ให้วางแผนแบบทีละขั้น และแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้ความเครียดกระทบความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด ปีนี้เป็นปีที่โอกาสรักจะมาจากความจริงจัง และการพบเจอผ่านกิจกรรมที่คุณทำอย่างต่อเนื่อง โอกาสไม่ใช่ดอกไม้ที่บานข้ามคืน แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตจากมิตรภาพและความเคารพต่อกัน หากคุณเปิดใจและกล้าลงมือออกไปทำกิจกรรมที่ชอบ โอกาสจะมาทีละน้อยและชัดเจนขึ้น อย่าตามหาความสมบูรณ์แบบ แต่ให้มองหาคนที่มีทิศทางชีวิตคล้ายหรือเสริมกันได้ การพัฒนาตัวเองทั้งในแง่อารมณ์และทักษะสังคม จะช่วยให้คุณดึงดูดคนที่มีคุณภาพเข้ามาชีวิต สัญญาณที่ควรระวังด้านความรัก ความอ่อนไหวต่อคำพูดเล็กๆน้อยๆ อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายในปีนี้ หากรู้สึกไม่สบายใจกับคำพูดของคู่ ให้หยุดและถามเพื่อความชัดเจน อย่าเก็บไว้ การละเลยเวลาคุณภาพร่วมกันเพราะงานจะทำให้ความผูกพันจางลง ดังนั้นต้องตั้งใจรักษาสมดุลระหว่างงานและความรัก หากมีปัญหาซับซ้อนเกินกว่าจะคุยกันได้ด้วยตัวเอง ลองขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ วิธีเสริมความรักให้เติบโต ให้เวลาในการฟังจริงๆ และใช้ภาษากายที่อบอุ่น เช่นการมองตา การจับมือ และการสัมผัสเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างความใกล้ชิด เขียนบันทึกความรู้สึกเป็นประจำ เพื่อรู้ตัวเองว่าคุณต้องการอะไร และคาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์ สร้างกิจกรรมร่วมที่ไม่เกี่ยวกับหน้าที่ประจำ แต่เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นความสนุก และการสร้างความทรงจำใหม่ๆ ให้คำชมและการขอบคุณบ่อยๆ เพราะคำเล็กๆ เหล่านี้มีพลังมากในการรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว สุขภาพโดยภาพรวมในปีนี้ สุขภาพของผู้ที่ลัคนาราศีมังกร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องให้ความสำคัญกับการจัดการความเครียด และการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน คุณเป็นคนที่แบกรับความรับผิดชอบหนัก จึงมีแนวโน้มจะมีอาการอ่อนล้าทางร่างกายและจิตใจได้ง่าย การป้องกันตั้งแต่ต้น ด้วยการปรับวิถีชีวิตเล็กๆน้อยๆ จะส่งผลดีในระยะยาว ปัญหาสุขภาพที่อาจพบ อาการปวดคอและปวดหลัง โดยเฉพาะบริเวณเอว อาจเกิดจากการนั่งทำงานท่าเดิมเป็นเวลานาน หรือการยกของไม่ถูกวิธี ความเครียดอาจแสดงออกผ่านการนอนหลับไม่สนิท อาหารไม่ย่อย หรืออาการปวดหัวเรื้อรัง สายตา และปวดตาจากการใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือมือถือเป็นเวลานาน ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสนใจ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ควรตรวจเช็คและติดตามผลการรักษาอย่างสม่ำเสมอ แนวทางการดูแลสุขภาพเชิงปฏิบัติ จัดเวลาพักเป็นชั่วโมงสั้นๆ ระหว่างการทำงาน เพื่อลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อและสายตา ฝึกท่าบริหารคอและบังทุกเช้าและเย็น เช่นการเหยียดหลัง และการยืดกล้ามเนื้อเพื่อบรรเทาอาการเกร็ง ตั้งเวลาเข้านอนและตื่นให้สม่ำเสมอ เพื่อฟื้นฟูการทำงานของระบบฮอร์โมนและภูมิคุ้มกัน ใส่ใจอาหาร โดยเน้นผัก ผลไม้ อาหารที่มีโปรตีนคุณภาพและไขมันดี และลดอาหารที่ผ่านการแปรรูปหรือมีน้ำตาลสูง ฝึกการหายใจลึกๆ และการทำสมาธิสั้นๆทุกวัน เพื่อลดความเครียดและเพิ่มความชัดเจนทางอารมณ์ การดูแลจิตใจและอารมณ์ ให้เวลาในการยอมรับความรู้สึกทั้งที่ดีและไม่ดี การเขียนบันทึกและการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ จะช่วยให้คุณไม่อัดอั้น พิจารณาการเข้าร่วมกลุ่มทำกิจกรรมที่ชอบ หรือการฝึกโยคะ เพื่อเชื่อมโยงร่างกายกับจิตใจ หากความเครียดหรือความวิตกกังวลหนักหน่วง จนกระทบการใช้ชีวิต ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา หรือแพทย์ผู้รักษา คำแนะนำในเช้าวันนี้จากฉันถึงคุณ ให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่คุณใส่ใจทั้งหัวใจและร่างกายไปพร้อมกัน ความรักต้องการการเอาใจใส่และการสื่อสารที่จริงใจ ส่วนสุขภาพต้องการวินัยเล็กๆที่ทำได้ทุกวัน เริ่มจากการให้เวลาในแต่ละวันกับคนที่คุณรักและกับตัวคุณเองเท่าๆกัน ขอให้ความรักงอกงามอย่างช้าๆและมั่นคง และขอให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจอ่อนโยนพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในปีนี้
เคล็ดลับการเสริมดวงสำหรับผู้ที่ลัคนาราศีมังกรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เหมือนคุยกับเพื่อนยามเช้า ให้ความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และพร้อมลงมือทำตามทีละขั้นตอน พื้นฐานสำคัญของการเสริมดวง ก่อนอื่นให้เริ่มจากการปรับใจเป็นหลัก ความตั้งใจชัดเจนและความมีวินัยในชีวิตประจำวัน คือรากฐานของการเสริมดวงที่ยั่งยืน อย่าไปมองหาวิธีลัดที่ให้ผลทันทีแต่ไม่ยั่งยืน ให้ยึดแนวทางการพัฒนาตัวเองในเชิงปฏิบัติ และเติมความเมตตาให้กับตัวเองบ่อยๆ เมื่อใจสงบและชัดเจน สิ่งดีๆจะค่อยๆตามมา เคล็ดลับเสริมดวงการงาน เริ่มเช้าด้วยการตั้งเจตนาเล็กๆสามข้อสำหรับวันนั้น เพื่อให้พลังการทำงานมีทิศทาง จัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย ล้างเอกสารที่ไม่จำเป็นออกและจัดระบบไฟล์ที่ใช้งานบ่อยให้เข้าถึงง่าย สื่อสารผลงานเป็นข้อมูลที่จับต้องได้เช่น ตัวเลข ผลลัพธ์ร้อยละ หรือเวลาในการประหยัดงาน เพื่อให้ผู้อื่นเห็นคุณค่า ลงทุนเรียนรู้ทักษะที่ตลาดต้องการทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง เช่นการจัดการเวลา การนำเสนองาน และการใช้เครื่องมือที่ช่วยลดงานซ้ำซ้อน เปิดใจขยายเครือข่าย โดยเริ่มจากการให้ก่อนเช่นแชร์ความรู้หรือช่วยงานผู้อื่นเมื่อทำได้ สวมเครื่องแต่งกายที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจเมื่อมีประชุมสำคัญ และพกสมุดจดไอเดียเพื่อไม่ให้โอกาสหลุดมือ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน จัดงบประมาณระบบการเงินโดยแบ่งเป็นรายจ่ายจำเป็น ออมฉุกเฉิน และเงินเพื่อการลงทุนเล็กๆ ตั้งระบบออมอัตโนมัติ เพื่อให้การเก็บเงินเป็นเรื่องง่ายและไม่ต้องพึ่งพาวินัยเพียงอย่างเดียว เมื่อมีข้อเสนอการลงทุน ให้ศึกษาข้อมูลหลายด้าน แล้วเริ่มจากจำนวนเล็กๆ เพื่อทดลองก่อนขยาย หลีกเลี่ยงการให้ยืมเงินโดยไม่มีข้อตกลงชัดเจน เพื่อป้องกันความขัดแย้งในอนาคต ใช้เทคนิคการตั้งเป้าระยะสั้น เช่น ออมเพื่อเป้าเล็กใน สาม เดือน เพื่อสร้างความรู้สึกสำเร็จ และต่อยอดต่อไป เคล็ดลับเสริมดวงความรัก สำหรับผู้มีคู่ให้ตั้งเวลาเพื่อคุยกันจริงจังเป็นประจำแม้เพียง สิบถึงยี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ เพื่อรักษาความเข้าใจ ฝึกการฟังโดยไม่รีบตัดสิน และแสดงความขอบคุณต่อสิ่งเล็กๆในชีวิตร่วมกัน สำหรับคนโสด ให้เพิ่มกิจกรรมที่ทำบ่อยๆ เพื่อเจอผู้คนใหม่ๆ และให้ความสำคัญกับการสร้างมิตรภาพก่อนความรัก อย่ารีบตัดสินว่าความสัมพันธ์ใดไม่ดีทันที ให้สังเกตการกระทำซ้ำๆและความสอดคล้องระหว่างคำพูดและการกระทำ ให้ของขวัญเล็กๆ ที่มีความหมายแทนการใช้เงินมหาศาลเพื่อแสดงความใส่ใจอย่างต่อเนื่อง เคล็ดลับเสริมดวงสุขภาพ จัดตารางการนอนให้สม่ำเสมอ เพราะการพักผ่อนเป็นพื้นฐานของพลังชีวิต แบ่งเวลาในการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที เพื่อดูแลกระดูกสันหลังและกล้ามเนื้อ ฝึกการหายใจลึกหรือทำสมาธิสั้นๆ เช้าและก่อนนอนเพื่อลดความเครียด ใส่ใจอาหารโดยเน้นผัก ผลไม้ โปรตีนคุณภาพและไขมันดี เพื่อลดการอักเสบในร่างกาย อย่าปล่อยให้ความเครียดสะสม หากรู้สึกว่าควบคุมไม่ได้ ให้หาคนที่ไว้ใจได้มาคุยหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ สิ่งแวดล้อมและการจัดบ้านที่ช่วยเสริมดวง เก็บของรกให้เป็นระบบ เพื่อให้พลังงานไหลสะดวก วางต้นไม้เล็กๆใกล้โต๊ะทำงานเพื่อความสงบและความสดชื่นของอากาศ เปิดหน้าต่างรับแสงธรรมชาติบ้างเพื่อลดความอึดอัดและเติมพลัง หากมีมุมพิเศษให้จัดเป็นมุมตั้งเจตนาและบันทึกเป้าหมาย เพื่อกระตุ้นความตั้งใจ วัตถุมงคล สีและเครื่องประดับที่ควรพิจารณา สีที่ช่วยเสริมความมั่นคงและความน่าเชื่อถือเช่น สีน้ำเงินเข้ม สีเทา หรือสีเขียวมรกต เครื่องประดับชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ทำจากโลหะมีค่า เช่น ทองหรือเงิน จะช่วยเพิ่มภาพลักษณ์และความมั่นใจ หากชอบหินมงคล ให้เลือกชิ้นที่คุณรู้สึกดึงดูด และสวมใส่เป็นประจำเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจในการตั้งใจทำเป้าหมาย การทำบุญและการให้ที่เป็นรูปธรรม ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่น ถวายทุนการศึกษาให้เด็กยากจน หรือบริจาคอุปกรณ์การเรียน ช่วยเหลือผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยด้วยสิ่งของจำเป็น หรือการบริจาคให้หน่วยงานที่เชื่อถือได้ การให้ด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์ จะช่วยสร้างความสมดุลทางใจ และเปิดช่องทางดีๆให้ชีวิต แผนปฏิบัติรายสัปดาห์แบบง่ายๆ เช้าเปิดด้วยการตั้งเจตนา สาม ข้อและทำสมาธิ ห้า นาที วันหนึ่งในสัปดาห์ตรวจงบการเงินและปรับการใช้จ่ายตามความจำเป็น เลือกวันหนึ่งในสัปดาห์พบปะเพื่อนหรือขยายเครือข่ายแบบไม่เป็นทางการ สุดสัปดาห์พักผ่อนอย่างจริงจัง ทำกิจกรรมที่เติมพลังและตรวจสุขภาพเล็กๆ ข้อควรระวังสำคัญ อย่าหลงเชื่อคำเสนอที่ให้ผลเร็วเกินจริงโดยไม่มีข้อมูลรองรับ อย่าใช้ความสำเร็จของผู้อื่นมาเป็นตัวชี้วัดค่าในตัวคุณ ให้เวลากับการพักและการฟื้นฟูจิตใจเท่ากับเวลาทำงานเพื่อความยั่งยืน สรุปอวยพรจากฉันให้คุณ ขอให้เคล็ดลับเหล่านี้ช่วยให้คุณลัคนาราศีมังกรก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและสงบ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่คุณสร้างรากฐานที่แข็งแรงสำหรับความสำเร็จในระยะยาว ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก และสุขภาพ
ขอให้คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ได้รับพรแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ทุกการเริ่มต้นของคุณในปีนี้ ขอให้เต็มไปด้วยความสำเร็จและผลตอบแทนที่งดงาม ขอให้ทุกความตั้งใจที่คุณได้ลงมือทำจงเกิดผลสำเร็จอย่างงดงาม ดั่งเพชรน้ำเอกที่ส่องประกาย ขอให้ทุกประตูแห่งโอกาสเปิดออกต้อนรับคุณด้วยความยินดีและให้ผู้คนรอบข้างพร้อมให้ความร่วมมือเกื้อหนุนให้คุณก้าวเดินไปสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างมั่นคง ขอให้เส้นทางการงานของคุณเต็มไปด้วยความก้าวหน้า เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือแม้แต่การได้โอกาสใหม่ๆ ที่จะเพิ่มรายได้หลายทาง ขอให้ธุรกิจหรือการลงทุนของคุณงอกงามเหมือนต้นไม้ที่ออกดอกออกผลอย่างต่อเนื่อง จนเก็บเกี่ยวได้ไม่รู้จบ ขอให้กระแสเงินสดของคุณไหลเข้ามาอย่างราบรื่น และมากกว่าที่คุณเคยคิดว่าตนเองจะได้รับ ขอให้คุณมีปัญญาและสายตาที่แหลมคมในการมองหาโอกาสทอง ที่คนอื่นมองไม่เห็น และกล้าที่จะคว้าไว้ในจังหวะที่เหมาะสม ขอให้ทุกหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจของคุณไม่สูญเปล่า แต่กลับกลายเป็นผลตอบแทนที่งดงามมหาศาล ขอให้คุณมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และมีเพื่อนฝูงคู่ค้าลูกค้าที่จริงใจและซื่อสัตย์ทำให้ทุกการติดต่อทางการเงินเป็นไปอย่างราบรื่น ขอให้โชคด้านการเงินของคุณแข็งแรงมั่นคงเหมือนภูผาที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุใดๆ และขอให้ปีนี้เป็นปีที่คุณสามารถสร้างความมั่งคั่ง จนกลายเป็นเศรษฐีได้อย่างภาคภูมิใจ ขอให้คุณใช้เงินอย่างมีความสุข แบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก และสร้างบุญกุศลที่จะยิ่งทำให้ชีวิตของคุณยืนยาวสุขสมบูรณ์ และมีความสุขอย่างแท้จริงตลอดทั้งปีนี้และไปจนตลอดชีวิต